สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่ ป.ตระการฟาร์มครับนี่ครับพิกัดบ้านหนองยามาอำเภอ เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับ มีโอกาสมาชมควายงามครับพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆครับ ไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลยนี่ครับมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ ฝูงควายงามครับพี่น้อง โอ้มีแต่โตใหญ่ๆครับ นี่ อันนี้แม่ใหญ่เพื่อนว่าอ้ายนี่
แม่กำไรอันนั้น
แม่กำไร
แป้งข้าวหอมอันนั้น แชมป์
โอ้ โตนอนน้ำนั่นบ่ครับ
แม่แชมป์ลูกแชมป์อยู่ในน้ำ
อันนี้รุ่นๆนี่ครับนี่
อันนี้น้องอันนี้ลูกของแป้งข้าวหอมลูกแสน
ลูกปลาแสนบ่ครับ
แม่นแล้ว
ลูกปลาแสนอุทัย อันนี้เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับนี่เพิ่นคือยาวใหญ่ดีแท้
อะไรวะ
นี่ครับบรรยากาศครับธรรมชาติครับพี่น้องนี่อยู่ที่ ป.ตระการฟาร์ม
อันนี้สามแม่ลูก
สามแม่ลูกบ่ครับนี่แม่เพิ่น อันนี้แม่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ครับนี่
แป้งข้าวหอม
แม่แป้งข้าวหอมแม่เพิ่นเป็นลูกของตัวใดครับ
แป้งข้าวหอมลูก เงินเหรอ
ลูกเงินอุทัยบ่เงินลูกตัวใดบ่รู้คือกันครับนี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
แม่นวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย แป้งข้าวหอมนี่ลูกผู้ใด นั่น
ลูกเงินอุทัย นี่ครับ นี่เจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิมาสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมครับนี่ ถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกปลาแสนแม่นบ่ครับนี่
นี่เป็นลูกแสนอุทัยค่ะ
ลูกแสนอุทัย
แสนอุทัยแม่เขาเป็นเงินอุทัยเป็นลูกตัวที่สอง
แม่ลูก นี่ครับ
ของแม่แป้งข้าวหอม ไม่ต้องหนีหรอก ตอนนั้นเป็นลูกตัวแรก
อันนี้เป็นลูกตัวที่สองบ่ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สอง11 เดือนค่ะ
11 เดือน โอ้พี่น้องนี่ครับเบิ่งควาย11 เดือนครับ นี่ เคยย่างสนามไปครับนี่
ตอนนี้ยัง
ยังไม่เคยนี่ครับ
ปลาย ปี
โอ้ยืนสวยหนาใหญ่ครับพี่น้องนี่ เป็นลูกของ
แสนอุทัยกับแม่
ป๋าแสนอุทัย
ข้าวหอม
กับแม่แป้งข้าวหอมแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของป๋าเงิน
ใช่ค่ะตอนนี้ไป
11 เดือน
10 เดือน
โอ้สุดยอดครับ นี่ครับ ถ่ายแบบจับจูดครับพี่น้อง ตัวนี้เด้อครับ
ตัวนี้ชื่อปลาหวานค่ะ
ปลาหวาน
ปลาหวานเป็นลูกของพ่อเพชรแท้
ลูกของพ่อเพชรแท้ เพชรแท้ของ
เพชรแท้นี่เป็นของวอประทวนฟาร์มของหมอพันธุ์
อ๋อครับนี่ครับ
ของหมอพันธุ์วอประทวนฟาร์ม
จักเดือนครับนี่
เพชรแท้เป็นลูกของแม่บุญมี ตัวนี้เกิดเดือนกันยา
เกิดเดือน
ปีกรกฎาสิงหากันยาปี10 เดือน
1 ปีกับ10 เดือน
ใช่ชื่อปลาหวานตัวนี้
นี่ครับ
ตัวนี้จะเชื่อง
เชื่องมากครับนี่
ตัวนี้จะเชื่อง ตัวนี้จะกินเก่งเป็นควายกินเก่ง
สวยงามครับ
เป็นหลานของลุงเพชร เพราะว่าแม่เขาเป็นแม่บุญ ย่าเขาเป็นบุญมี
ครับ
ย่าบุญมี พ่อเพชรแท้เป็นลูกของบุญมี
บุญมีเนี่ยตัวที่อยู่
สาวของลุงเพชร
ครับ อ๋อ
นี่
นี่ครับ
ซื้อมาจากวอประทวนฟาร์ม
ไปแล้วครับ
นี่ลูกชายตัวเดียวในฝูงของปลากระป๋อง
อันนี้นุ่มหน่อย
7 เดือนตอนนี้
7 เดือน ป้าดกล้วยหน่อย7 เดือน
7 เดือนตอนนี้ชื่อปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋อง เพิ่นคือซื้อปลากระป๋องครับตัวนี้
ซื้อปลากระป๋องเพราะว่าซื้อฟาร์มเฮาปอตะการฟาร์ม
อ๋อปอตะการฟาร์ม
อยากมีชื่อปอปลา
ปอปลา
แต่ว่าตอนออกมาน่ะเขา
อ๋อ
เห็น มันชอบทำคอพับอ่ะ เหมือนปลาที่มันอยู่ข้างกระป๋อง
<laughs> ครับ
ก็เลยตั้งชื่อมันว่าปลากระป๋อง
นี่ครับ
โอ้
บรรยากาศก็ปล่อยแทะเล็มยางเหรียญครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นแปลงปล่อย5 ไร่
แปลงปล่อย5 ไร่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศเป็นปลาบืน <laughs> ฝนตกปลาบืนเต็มเลย
<laughs> อยู่นี่นี่ปล่อยเวลาใดเนี่ยครับ
ที่นี่จะปล่อยเช้า
เช้า
ตี 5ถึง9 โมง
ครับ
แล้วก็ บ่าย 3สองรอบบ่าย 3ถึง6
ครับ
โมง
ตอนเช้านี่ถ้าเช้าเลยเนาะครับ
แม่น
ตี 5นี่ปล่อยเลย 9 โมงกะเก็บขึ้นคอกปะครับ
ใช่
อ๋อ
กินอาหาร
ครับ
หญ้าฟาง เพราะว่าน้ำพวกนี้ก็จะ น้ำที่เขานอนก็จะไปสูบใส่หญ้า
อ่าครับ
มันก็จะเป็น
เป็นปุ๋ยไปในตัวเลย
ใช่เป็นระบบหมุนเวียน
ครับ
ของเราเลยก็ไม่ต้องไป ซื้อปุ๋ย
ครับ
หญ้าก็หญ้าสดก็ได้ตัดให้เขากิน
อืม
ถ้า ตัดไม่ทันเราก็ทำเป็นหญ้าแห้ง
อ๋อครับ
เออของเรา
เพราะว่าเพิ่นก็ลงทายลงนี่อยู่นี่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
นี่ครับ
โดนน้องนะปลาทู
นี่
ตระกูลปอ
ตระกูลปอ
ปลาที่ไม่ใช่ปลา
เออไม่ใช่เนี่ย
<laughs>
อันนั้นปลานา เผือกน้อยปลานา
โต เผือกบ่ครับนั่น
ใช่ค่ะ
โตเผือกนี่จักปีเหรอครับ
2 ปี 3 เดือนค่ะ
ควายแคะบ่ครับนี่
เอิ้นคุยอะ
เขาเอิ่นว่าแคระแกนไม่ใช่ควายแคระ
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่สายพันธุ์แคระแต่เป็นควายแคระแกน
บ่แม่นควายแคะ อันนี้แบบแคะแบบสมส่วนบ่ฮึแบบมันเตี้ยครับ
แคระแกนมันเตี้ย
อ๋อครับ
พ่อแม่เขาก็จะเตี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่กลุ่มควายแคระอ่ะมันเป็นควายแคระแกร็น
นี่ครับ สองปี อันนี้ตัวเมียแม่นบ่ครับนี่
ตัวเมียค่ะชื่อน้องปานา
ตัวเมีย น้องปานาครับนี่ เป็นควายแคะครับพี่น้อง 2 ปีแล้ว
สูง 2 ปีแต่ว่าตัวนี้เขาสูง 90 เซน
นี่ครับ
อันนี้ มานี่
<laughs> ไปแล้ว
เร็ว
โอ้ มีแต่โตหนาๆใหญ่ๆครับ เนี่ยครับ
ขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย นี่ครับ เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติ
อันนี้ก็จะกินเองเพราะว่าถ้าเราปล่อยธรรมชาติเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้ออก
มันได้รีแลกซ์
ได้ออกกำลังกายไปในตัวนำ
แมน
ครับ
เลี้ยงควายงามสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยมันก็คือหญ้าฟางน้ำ
ครับ อ่า
แล้วก็แดด
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าเลี้ยงควายงามจำเป็นต้องตากแดดไหมก็จำเป็นเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกระบวนการสร้างวิตามินในร่างกายเขาด้วย
จำเป็น ครับ
เนาะไม่ว่าจะเป็นดีวิตามินดีที่มันไม่ได้จากการกินแต่มันก็ได้จากการที่โดนแสงแดด
อืม ครับ อืม ครับ นี่ครับ ก็อิงธรรมชาตินำแหน่จักหน่อยเนาะครับนี่
มันก็เป็นกึ่งธรรมชาติเลย
ครับ
แต่ว่าการที่เราเก็บเข้าคอกก็เพราะว่า
ให้เขาพักผ่อน
ใช่เพราะว่ามันต้องสำคัญเรื่องของการนอนด้วย
ครับ โอ้ ตัวนี้อายุจักเดือนกว่าครับนี่
ปี 10 เดือนค่ะน้องปลาหวาน
ปี 10 เดือนนี่ครับ
ปี 10 เดือน
กันยานี่ก็ครบ2 ปี
2 ปี 24 เดือน
ตัวนี้เคยเดินสนามไปครับนี่
เคยเดินสนามที่งานชัยภูมิค่ะแต่ตอนนั้นเขาไปตอนที่เขายังเด็ก
ชัยภูมิ ยังเป็นเด็กนี่ครับ
ใช่ 13 เดือน
หนาใหญ่ครับ หนาตึบ
หนาตึ๊บ
<laughs>
อันนี้กินเอง แต่ว่าก็กระบวนการครบหญ้าฟางน้ำแดดอย่างที่บอกอะ
ครับ ปัจจัยสำคัญเลยเนาะครับ
ใช่ ได้กินหญ้าเต็มที่
มึงถ่ายเพิ่นโอ้ถ่ายงาม
มีฟางช่วยย่อย ได้นอนน้ำได้ตากแดด
นี่แหละครับ
สีผิวเขาก็จะดี มาขึ้นมา ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
แม่นี่ท้องไปครับนี่
แม่นี้กำลังทำท้องค่ะ ตอนนี้เป็นแม่ควายตัวแรกที่เราซื้อมาในฟาร์มเรา
ตัวแรก
ตัวนี้เราซื้อมา 90,000 บาท
แต่จักปีแล้วครับ
เป็น
ราคานี่
63
63ตอนนี้ก็ 663ปี
ใช่ตัวนี้แน่น้องไม่แกล้งกัน
ซื้อมา 90,000 บาท
ใบปอ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกใบหยก
โอ้ลูกใบยก
เป็นลูกใบหยก แม่เขาเป็น ปานสุรินทร์
ครับ
ผสมกับพ่อใบหยก
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับแม่นี่
เราซื้อมาแม่สาวได้ลูก3ตัว
ได้ลูก3ตัวแล้ว
ลูกตัวแรกเป็น ลูกหม่ำสุรินทร์เป็นตัวผู้
ครับ
น้องก้าวขึ้นมาอีกนิดนึง
ลูกหม่ำสุรินทร์
ใช่ค่ะ เป็นตัวผู้ขายไปตอนนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่ที่มุกดาหาร
อ๋อครับ
แล้วก็ ตัวที่สองเป็นปลาทู
ครับ
เป็นตัวเมีย เป็นลูกพญาหงส์ตัวที่สามก็คือไอ้ปลากระป๋อง
โอ้ ครับ
น่าจะอยู่
ตัวผู้นี่เนาะครับ
ใช่ค่ะเป็นลูกดาวซีพี
นี่ เป็นลูกดาวซีพี
ค่ะกำลังทำท้องที่สี่อยู่ในท้อง
ครับ ท้องต่อไปนี่ผสม
ผสม มหานครของคนทองฟาร์ม
อ๋อครับ
ตัวนี้จุดเด่นเขาก็คือหาง
ครับ
ด้วยความที่เขาเป็นสายเพชรอุดร
ครับ
ลักษณะการกินก็จะกินเก่ง กินเก่งมาก
กินเก่ง นี่ครับ
กินเก่งมากแล้วก็พวกหาง นะคะหางเขาก็จะยาวมาก
หางครับหางยาวเนื้อดีเนาะครับนี่
ใช่ค่ะหาง
ทรงลูกกะ โอ้เนื้อ
ลูกเขาก็จะเนื้อแล้วก็
เจ้าเนื้อเนาะครับ
อ่างแล้วก็หางยาวเหมือนกัน
ครับ
ตัวนั้นเป็นนะตัวลูกตัวที่สอง
ตัวนี้ก็ลูกเพื่อนบ่ครับนี่
ใช่ค่ะตัวนี้ชื่อปลาทู
ตัวนี้ลูกของ
แม่ใบปอค่ะ
แม่ใบปอพอเขาเป็น
พญาหงส์
พญาหงส์
ของเราวินันฟาร์มพญาหงส์ตายแล้วแหละ
นี่ครับ อ๋อครับ เป็นลูกตัวที่สอง
ใช่ค่ะ เป็นลูกตัวที่สองของแม่ใบปอ
ครับ
เป็นที่
ตัวผู้นี่เป็นลูกตัวที่สาม
ไม่ใช่ค่ะเจ้าปลากระป๋อง
อายุ 7 เดือนนี่
7 เดือนตัวนั้นก็ปี10
7เดือน
เดือน
โอ้
โอ้
โอ้ผมก็มักส่งเขาแม่นี่ครับ
ไปไหน
นี่ครับ แม่นี่ครับนี่
ข้าวหอมเหรอ
ครับ
ข้าวหอมเป็นลูกเงินอุทัยเขาก็จะกลางนิดนึง
ส่งเขาเพิ่นงามนะครับ
ลงไปเล่นน้ำไปเลย
นี่แหละครับ นี่ก็บรรยากาศ เก็บมาฝากมาให้พี่น้องได้ชมครับนี่ครับ บรรยากาศคนเลี้ยงควาย นี่ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากมาต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกครับ สวัสดีครับ